สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็จะได้ออกจากป่ากันแล้วนะครับ วันนี้ เราเพิ่งไปล่าสัตว์มา <laughs> ล่าสัตว์ป่า นี่ครับ เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันทีนี้ บ้านเราอยู่ไกลเข้าป่ามาลึกมาก เจอกันไวเลยแต่อย่างแล้วไปไว นี่ครับ ดอไปไหนกับเจียในปืน เจียนโทเจียในตะเลียง นี่ครับท่านผู้ชม ทางกลับบ้าน เข้าป่าไปลึกมากวันนี้ ทีนี้ก็ได้เวลากลับแล้ว เนี่ยท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะออกจากป่ากัน เดี๋ยวเราจะออกป่าดูครับทิวทัศน์ หมอกตอนเช้าๆโอ้โคตรสวยอ่ะดูดิครับ ดูครับ ดูวิวดูวิว ดู ดู ดู
ได้กันไหนแล้วจะไปช่วยสุดท้ายโทวัดนี่
ปึ๊กเลย
ตัดต่อ
ดูครับท่านผู้ชม ทางซับซ้อนมากเลย โหเข้ามาในป่าลึกเลยครับท่านผู้ชม ดูครับดู ให้ท่านผู้ชมดูเลยดูนี่ครับโอ้โหน่ากลัวมาก นี่ครับ เราก็จะเดินออกจากป่าลึก ไปหาของป่าเมื่อคืนเข้ามาในป่าลึกมาก เออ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  นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ใกล้จะออกจากป่าแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ เดินประมาณสัก100 โล เริ่มเห็นพระอาทิตย์แล้วครับเนี่ยครับ จะเป็นป่าที่ลึกมากนะครับวันนี้เราขึ้นเขาไปหาของป่า เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ใกล้ จะออกจากป่าแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดูนะครับท่านผู้ชม เราก็ใกล้จะออกจากป่ากันแล้วเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วครับ เราเข้าไปในป่าลึกมากเลย นี่นะครับ เราก็จะถึง ลงเขาแล้วนะครับ จะถึงทางลงเขาแล้วครับ นี่นะครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว เปิดเพลง เปิดเพลง นี่นะครับ เราก็จะถึงบ้านแล้ว เราออกจากป่าลึกได้แล้วนะครับ เราไปนอนในป่าลึกทั้งคืน ไปนอนหาของป่า อยู่ในป่าลึก ดูนะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นทางลงเขานะครับ ชันมากเลย นี่ครับ ชันมากดูครับ ชันมาก ชันมาก ทางลงหน้าผา โอ้ชันมากทางลงเขา เฮ้ยระวังลื่นนะเว้ย ชันมากครับท่านผู้ชม ถ้าลื่นนี่ตกหน้าผาเลยเนี่ยหน้าผาชันมาก ชันมากท่านผู้ชมดู โอ้ ตาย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  นี่ครับท่านผู้ชม ชันมากดู โคตรชันเลย โอ้โห โคตรชันเลย ดู เสียวเสียว เนี่ย ชันมาก โอ้ย เสียวดากเลย โอ้ยชันเหลือเกิน นี่ครับท่านผู้ชมถึงบ้านแล้วครับโอ้ถึงที่แล้ว
มันให้วิว
ดูครับวิวข้างล่างโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ สวยที่สุดในสามโลกเลย เออ เฮียหนึ่งทีเนี้ย
ให้นอนปักให้เสือมันเลย
ก็ นี่ครับท่านผู้ชมดูวิวดูวิว นี่ครับท่านผู้ชม วิวโคตรสวยอ่ะดูนะครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับ ใกล้จะถึงบ้านกันแล้ว โอ้โหวิวสวยมากครับวิวดูครับข้างล่างจะเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านของผมเอง ลงมาดิ ชันมากท่านผู้ชมนี่ครับ โคตรชันเลย ดู โคตรชันอ่ะ ดูเป็นหน้าผา ทางลงหน้าผานะครับ โคตรชันเลย ชันที่สุด นี่ครับท่านผู้ชมวิวข้างล่างนะครับทิวทัศน์โคตรสวยอะครับผม นี่ครับทางลงของเรา เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยโคตรชันอะ ลงมาจากเขาอะใกล้จะถึงบ้านกันแล้วครับเนี่ยครับท่านผู้ชม ไปต่อ yes go ไปถึงแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมน้ำอมฤตนะครับ น้ำธรรมชาติจากเขา กินแล้วก็ไม่ตาย กินได้สบายเรื่อยๆนี่นะครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงวัดแล้วนะครับวัดกลางป่า ดูท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมไปดูวัดกัน นี่ครับถึงแล้วครับ นี่ครับ เราเพิ่งลงมาจากเขานะครับ เขาสูงชัน500 เมตร ไป let's go ถึงวัดแล้ว วิวทิวทัศน์ดู ผมให้ท่านผู้ชมดู ดูกันสดๆไปเลย เพื่ออะไรบางแห่ง เสียงเจ้า เฮ้ยท่านผู้ชมเราถึงวัดแล้วนะครับ โอ้โหวัดกลางป่าดูดิครับท่านผู้ชม ผมจะให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้แหละ วิวทิวทัศน์โคตรสวยดู ดู ดูไว้ เนี่ยวัดกลางป่าทิวทัศน์ นี่ครับท่านผู้ชมดูทิวทัศน์ โหโคตรสวยบ้านผมอยู่ข้างล่างแล้วนะ ดูครับดู นี่คือวัดกลางป่าครับ นะครับ อยู่บนเขา